ถ้าลืมรหัสผ่าน Facebook แต่ยังเข้าแอป Facebook ได้อยู่ ต้องการกู้รหัสผ่านสร้างรหัสผ่านใหม่ แต่อีเมลและเบอร์โทรใช้ไม่ได้ยังมีวิธีนะครับ วิธีนั้นก็คือ ให้เราไปเพิ่มอีเมลสำรองแบบนี้ครับ เพราะว่าอีเมลหลักของเรานะครับ เราจำรหัสผ่านไม่ได้หรือใช้ไม่ได้แล้วนะครับ วิธีสมัครสร้างอีเมลใหม่ พี่ดอนใส่ลิงก์ไว้ในคำอธิบายวิดีโอนี้ครับ หลังจากได้อีเมลใหม่แล้วเดี๋ยวเราไปเปิดแอป Facebook เพื่อเพิ่มอีเมลสำรองครับ อีเมลสำรองไว้รับรหัสชั่วคราวระหว่างที่เราสร้างรหัสผ่านใหม่ครับ ซึ่งเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างรหัสผ่านใหม่มีอยู่ สาม อย่างครับ คือแอป Facebook ครับ อีเมลครับ และแอปเข้าเว็บครับ ไว้เข้าเว็บ Facebook ครับ ได้อีเมลใหม่แล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มในแอป Facebook กันเลยครับ เปิดแอป Facebook ครับ ในหน้าหลัก Facebook ครับ ที่แถบเมนูคำสั่งนะครับ อาจอยู่ด้านล่างหรืออยู่ด้านบนนะครับ กดเลือกเมนูคำสั่งอันขวาสุดครับ อาจเป็นเครื่องหมายสามเหลี่ยมหรือเครื่องหมาย Facebook ครับ กดเลือกที่คำสั่งเมนูครับ เข้าหน้าเมนูแล้วเลื่อนลงไปด้านล่างครับ หาคำสั่งตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับ เลือกการตั้งค่าอีกทีนึงครับ เลื่อนลงไปส่วนกลางหารูปกระดิ่งครับ อันนี้ครับกระดิ่งการแจ้งเตือนครับ กดเลือกครับ ในหน้ากระดิ่งนะครับ เลื่อนลงไปด้านล่างสุดเลยครับ หาสัญลักษณ์อีเมลครับ เราจะเข้าที่อีเมลครับ ด้านบนเป็นอีเมลหลักนะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มอีเมลสำรองโดยกดเลือกที่ชื่ออีเมลหลักนี้ครับ ในหน้าแก้ไขอีเมลนะครับ มีลิงก์ข้อความสีฟ้าให้กดเลือกเพิ่มอีเมลครับ แล้วทำการป้อนอีเมลใหม่ที่เราเตรียมไว้เป็นอีเมลสำรองครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม Done หรือ Enter ครับ ระบบแจ้งมาว่าลงทะเบียนแล้วครับ เป็นข้อความสีเขียวเดี๋ยวรออีเมลแจ้งเตือนครับ ตอนนี้อีเมลใหม่ถูกเพิ่มเข้ามาในบัญชีแล้วครับ Facebook ได้แจ้งไปทางอีเมลนะครับ กดถัดไปครับ เราต้องทำการยืนยันอีเมลนี้ครับ โดยไปเปิดที่อีเมลครับ ไปดูรหัสชั่วคราวครับ ไปเปิดอีเมลกันครับ ทำการ Refresh Reload ครับ เปิดดูที่อีเมลครับ นี่ครับตัวเลข ห้า หลักครับ ของผมเป็นตัวนี้นะครับ แตะเลือกครับ เพื่อทำการคัดลอกครับ เสร็จแล้วกลับมาที่แอป Facebook ครับ ทำการป้อนรหัสยืนยันครับ เสร็จแล้วกดดันครับ อ่า Facebook แจ้งไปทางอีเมลแล้วครับว่า ได้ทำการเพิ่มอีเมลใหม่แล้วก็ยืนยันแล้วครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราได้อีเมลสำรองแล้วครับ ถึงขั้นตอนนี้เราก็อุ่นใจได้แล้วครับว่าเรามีอีเมลสำรองไว้รับรหัสชั่วคราวแล้วครับ ตอนนี้แอป Facebook เราไม่ได้ใช้ในการตั้งค่าแล้วครับ กลับไปที่หน้าหลักได้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปเข้า Facebook ด้วยตัวเข้าเว็บครับ ของผมใช้ Google Chrome ครับ ในแอปเข้าเว็บนะครับ พิมพ์ในช่องค้นหาครับว่า เอ็ม ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ ถ้าใครเข้าบัญชีได้อยู่นะครับ ให้กดออกจากระบบนะครับ เลื่อนลงไปล่างสุดครับ ออกจากระบบครับ ให้เข้าระบบด้วยวิธีนี้ครับ เข้าสู่ระบบบัญชีอื่นครับ กดเลือกเครื่องหมายบวกอันนี้ครับ แล้วพิมพ์หมายเลขโทรศัพท์หรืออีเมลครับ ถึงแม้จะใช้ไม่ได้หรือลืมรหัสผ่านแล้วก็ตาม เดี๋ยวเราจะเลือกลืมรหัสผ่านครับ พิมพ์ไปก่อนครับ ตัวอย่างนี้ผมใช้อีเมลครับ อันนี้เป็นอีเมลหลักอีเมลเดิมนะครับ ที่เราลืมรหัสผ่านหรือว่าอีเมลนั้นใช้ไม่ได้แล้วครับ เสร็จแล้วเลือกลิงก์ข้อความเล็กๆนี่ครับ ลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่นะครับ กดเลือกครับ ระบบให้ป้อนหมายเลขโทรศัพท์ครับ แต่เรามาเลือกอันนี้ครับ ค้นหาด้วยอีเมลหรือชื่อของคุณแทนนะครับ ให้ป้อนชื่อบัญชี Facebook ครับ ของผมบัญชี Facebook ดูที่แอปนะครับ ของผมกดที่รูปโปรไฟล์ครับ นี่ครับชื่อบัญชีนะครับ กลับมาที่เว็บนะครับ ชื่อบัญชีมีตัวเล็กตัวใหญ่อย่างไรนะครับ ใส่ให้เหมือนกันเลยนะครับ เสร็จแล้วกดค้นหาครับ อ่าของผมเจออะไรครับ รูปโปรไฟล์ถูกต้องชื่อถูกต้องนะครับ สำหรับบางคนนะครับ ชื่อบัญชีอาจจะซ้ำกับบัญชี Facebook ของคนอื่นครับ ระบบก็จะแสดงตัวเลือกขึ้นมาให้หลายรายการครับแล้วถ้าในรายการที่ Facebook ดึงมาให้ดูไม่มีชื่อหรือรูปโปรไฟล์ที่ตรงกับของเราจริงๆนะครับ ก็จะมีตัวเลือกให้เลือกเพิ่มเติมว่าไม่ใช่บัญชีของฉันนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้ทำตามคำแนะนำไปเรื่อยๆครับ ให้เลือกปุ่มด้านล่างสีขาวนี้ครับ ลองวิธีอื่นครับ กดเลือกลองวิธีอื่นครับ รอสักครู่นะครับ มาแล้วครับในส่วนอีเมลจะเห็นว่ามีอีเมลหลักแล้วก็อีเมลใหม่ที่เราเพิ่งเพิ่มไปครับ เลือกส่งรหัสทางอีเมลครับ ซึ่งระบบเลือกเป็นค่าตั้งต้นให้ผมนะครับ กดดำเนินการต่อครับ เดี๋ยวผมไปกดในอีเมลให้ดูอีกทีครับ เปิดอีเมลดูครับ แตะเลือกที่ตัวเลขครับทำการคัดลอกครับ หรือจำไปก็ได้นะครับ แล้วกลับไปที่เว็บนะครับ เว็บ Facebook ครับทำการวางรหัสนะครับ เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อครับอ่ามาแล้วครับ สิ่งสำคัญที่เราต้องการครับ ระบบให้เราสร้างรหัสผ่านใหม่ครับทำการป้อนรหัสผ่านใหม่ครับ ก่อนจะป้อนนะครับ คราวนี้ไปจดใส่สมุดใส่กระดาษไว้ให้ดีๆนะครับ ใส่ให้เหมือนที่จดไว้นะครับ เสร็จแล้วกดถัดไปครับรอสักครู่นะครับอ่า Facebook แจ้งไปที่อีเมลแล้วครับว่ามีการรีเซ็ตรหัสผ่านนะครับอ่ายินดีด้วยครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนรหัสกันได้แล้วนะครับ ต่อไปครับจะดำเนินการต่อครับ ของผมเลือกคงอยู่ในระบบครับ คือสามารถเข้าระบบต่อได้เลยโดยไม่ต้องล็อกอินเข้าระบบใหม่ครับ กดดำเนินการต่อครับ นี่ครับบัญชีที่เพิ่งสร้างรหัสผ่านใหม่นะครับ กดตกลงเพื่อเข้าใช้งานได้เลยครับถ้าระบบแจ้งแบบนี้นะครับ ให้เข้า Facebook ใหม่ครับได้แล้วครับ เข้าได้แล้วครับ ทดสอบรหัสผ่านใหม่ได้ครับ กดที่เครื่องหมายขีดสามขีดครับ ก็เลือกออกจากระบบครับ ลองเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีอื่นนะครับกรอกอีเมลหลักหรือหมายเลขโทรศัพท์ครับใส่รหัสผ่านใหม่ที่เราเพิ่งสร้างไปครับ กดเข้าสู่ระบบครับบัญชีที่เราต้องการครับเข้าได้ครับ ให้เข้า facebook ดอท คอม หรือว่า เอ็ม ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ได้เลยครับครับ ก็จะเข้าได้แบบนี้ครับ เดี๋ยวลองกลับไปดูแอป Facebook กันครับทำการรีโหลดครับ เปิดการแจ้งเตือนดูครับ ไม่มีอะไรเลยครับ เรียบร้อยครับ